สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้จะมาอัปเดตงานรรยวันวันนี้มีงานดีๆเขามาทั้งหางานเลยมีแต่งานผู้ชายเอ้ยมีแต่งานผู้หญิงงานผู้ชายเพรพี่เขามางานที่หนึ่งนี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทบอนเหตุงานนี่เมนยูจะเลิินครอ่าอันนี้กินอยู่ประจํากับนายจ้างในบ้านนายจ้างมีกันอยู่สามสามคนบอมีสัทเลี้ยงเด้อและงานที่สองอันนี้เป็นงานไปกับเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอนเหตุงานนี่เมน อยู่โมบ้านกิตสดาหรือว่าอยู่แถวบางใหญ่เนาะต่อการหนึ่งตำแหน่งหรือว่าข้อคนที่อยู่แถวละแวกนั้นเป็นงานไปกับเขางาน8ปดโมงูนูนเลิกงานสิบเจ็ดโมงูนูนนาที่และงานที่สามอันนี้เป็นงานผีเลี้ยงนอ้องเงินเดือนร่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทกันเลยบทเหตุงานนี่แมนอยู่กันจันทบุรีข้อคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้ในบ้านนะจังมีกันสามข้บอบมีซัดเลี้ยงเหตุน,หนาทีเบิรน่องหนึ่งคนน้องใหญ่ไปฮวงเฮียนแล้วเนาะ และงานที่สีอันนี้เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องอีกเดินเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทบอลเหตุงานนี่แมนอยู่พัทยาขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้อยู่พัทยาเนาะนักบานไดจังมีกันอยู่สี่คนบอมีซัดเลี้ยงเหตุนาทีเบงน้องสองคนน้องใหญ่แล้วแรงงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านโทงเฮียนหรือว่าไปทำความสะอาดทงเฮียนเป็นงานไปกับ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งมืนสองพันบาทบนเหตุงานนี่แมนอยู่อาลีซรอยสามเริ่มเริ่มเขางานนี่แปดโมงศูนย์ศูนย์เลิกนี่สิบเจ็ดโมงศูนย์ศูนย์นาทีลักษณะงานก็คือแบบทำความสะอาดทั่วไปในห้องเฮียนล่างห้องน้ำปัดกวาดเสร็จทุกกระจกเองน่ละเนาะละกามีอาหารให้กินฟรีมีวันหยุดให้สี่วันถ้าพยุดแมนไดโอทีวิลาห์ห่ายเดอผู้ได้ที่อยากได้งานในหางานนี่สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าเข้ามาสมัครกับทาง ไได้เลยเนาะอยู่ที่จะรันแปดสิบสอับหนึ่งมาปรถือโทษเขามาสอบถามได้เลยโทษเขามาสอบถามทางได้เนาะสำหรับมือน,นี้จะฝากงานไว้สำนี้เมื่อนาจะมาแนะนำงานคือเกา่าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้เด้ทุกคนสำหรับมันนี้สบายดี